สามีตายอย่างปริศนาแม่ผัวไล่สะใภ้ออกจากบ้านทันทีแต่ความลับที่เธอค้นพบกลับนำไปสู่ขบวนการฆาตกรรมระดับชาติใครคือผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริงสามีเพิ่งตายไปได้แค่7 วัน บ้านทั้งหลังยังอบอวลด้วยกลิ่นธูปและเสียงสวด อัญชลีภรรยาผู้สูญเสียยืนอยู่หน้ากระถางธูป น้ำตายังไหลเงียบๆบนใบหน้าอิดโรย เธออุ้มลูกน้อยวัย3 ขวบแน่น แววตาเด็กไร้เดียงสาไม่เข้าใจความตาย ในขณะที่อัญชลีจมอยู่ในความเศร้า เสียงประตูไม้หนักๆก็เปิดออก แม่ผัวเดินออกมาจากห้องกลาง เธอสวมชุดดำสนิท ใบหน้าหม่นหมองแต่แข็งกร้าว สายตาเย็นชามองตรงมาที่อัญชลี เธอควรไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว เสียงของแม่ผัวดังและชัดเจน อัญชลีเบิกตากว้าง เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป อัญชลีถามเสียงสั่น เพราะอะไรคะแม่หนูกับลูกจะอยู่ที่ไหน แม่ผัวไม่ตอบทันที เธอหันหลังเดินไปหยิบซองเอกสารจากลิ้นชัก และวางลงบนโต๊ะตรงหน้า อ่านนี่สิ เสียงของเธอเย็นเฉียบ อัญชลีมือสั่นหยิบซองขึ้นมา ข้างในคือเอกสารมรดก ชื่อเจ้าของบ้านไม่ใช่สามีของเธอ แต่เป็นชื่อผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นี่มันอะไรคะ อัญชลีถามน้ำเสียงปนตกใจ แม่ผัวหันกลับมา และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก เขามีเมียอีกคนก่อนจะแต่งกับเธอ อัญชลีรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น โลกทั้งใบหมุนกลับด้าน เธอยืนตัวแข็ง ลูกน้อยในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้ แต่เสียงนั้นเหมือนอยู่ไกลแสนไกล เธอพยายามหายใจ อากาศรอบตัวกลับหนักแน่น เหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่บนอก แม่ผัวมองหน้าเธออีกครั้ง เขาเขียนพินัยกรรมให้ลูกของเมียคนแรก ไม่ใช่เธอและไม่ใช่ลูกของเธอ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังเดินช้า แต่หัวใจของอัญชลีกลับเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เธอรู้สึกเหมือนถูกผลักลงจากหน้าผา ไม่มีสิ่งใดให้ยึดเกาะ ความรักที่เธอเชื่อมาตลอด กลายเป็นความลวง ห้องทั้งห้องเงียบลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นของเด็กน้อย และเสียงลมหายใจหนักๆของแม่ผู้สิ้นหวัง เธอค่อยๆก้าวถอยหลัง เท้าของเธอสัมผัสกับพรมหน้าประตู สัมผัสสุดท้ายกับบ้านที่เธอเคยเรียกว่าบ้านของเรา เธอกอดลูกแน่นขึ้น ก่อนจะหันหลังเดินออกไปโดยไม่พูดอะไร แต่ในขณะที่บานประตูปิดลงข้างหลัง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากในห้อง แม่ผัวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอกดเบอร์1อย่างรีบร้อน เธอออกไปแล้ว แผนสำเร็จ เสียงจากปลายสายหัวเราะเบาๆ ดีมาก ไม่มีใครขวางเราอีกแล้ว แม่ผัววางสายด้วยสีหน้าโล่งใจ เธอหันไปมองโต๊ะบูชาที่มีรูปของลูกชายตั้งอยู่ แววตาของเธอไม่ได้เศร้า แต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด แม่ขอโทษนะลูก แต่นี่คือสิ่งที่แม่ต้องทำ ในขณะเดียวกัน อัญชลีเดินช้าๆไปตามถนนลูกรังหน้าบ้าน ฝุ่นลอยขึ้นในอากาศแดดร้อนแผดเผา แต่เธอแทบไม่รู้สึกอะไร ลูกน้อยเงยหน้ามองเธอ ดวงตาใสแจ๋วเปื้อนน้ำตา แม่เราจะไปไหน อัญชลีไม่ตอบทันที เธอเงียบอยู่นาน ก่อนจะพูดเบาๆเหมือนรำพึงกับตัวเอง แม่ก็ไม่รู้ แต่เราต้องหาความจริง ในคืนนั้น อัญชลีนอนกับลูกในห้องเช่าราคาถูก เสียงรถจากถนนใหญ่ดังลอดหน้าต่าง แสงไฟสลัวจากหลอดนีออนกระพริบไม่หยุด เธอหยิบพินัยกรรมขึ้นมาดูอีกครั้ง พลิกหน้าหลังทุกแผ่น มือของเธอหยุดที่บรรทัดล่างสุด มีหมายเลขเอกสารการจดทะเบียนโอนทรัพย์สิน และชื่อทนายความผู้จัดการมรดก ชื่อที่เธอคุ้นตาเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ ทนายอำนวยเพื่อนสนิทของแม่ผัว เธอลุกขึ้นทันที หัวใจเต้นแรง เหมือนมีประกายไฟแวบขึ้นในความมืด วันรุ่งขึ้น อัญชลีไปยังสำนักงานทนาย ห้องรับแขกตกแต่งหรูหรา แต่บรรยากาศกลับอึดอัดและเย็นเยือก เธอแสดงเอกสารให้เลขานุการดู และขอพบทนายอำนวยทันที ในห้องทำงานหลังประตูไม้หนาหนัก ชายวัย50 ปีนั่งไขว้ขา ใบหน้าเรียบนิ่งมือประสานกันบนโต๊ะ เขาเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นเธอ คุณอัญชลีไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ เธอมองเขาอย่างระวัง ฉันแค่อยากรู้ความจริงค่ะ ทนายอำนวยถอนหายใจ ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เก็บเอกสาร เขาดึงแฟ้มหนึ่งออกมาแล้วโยนลงบนโต๊ะ ถ้าคุณอยากรู้ก็อ่านนี่ เธอเปิดแฟ้ม ข้างในคือรูปถ่ายจำนวนมาก ภาพของสามีกับหญิงสาวอีกคน และลูกอีกหนึ่งคนที่หน้าตาเหมือนสามีราวกับแกะ ภาพสุดท้ายคือใบเซ็นโอนทรัพย์สิน ลงนามโดยสามีของเธอ แต่สิ่งที่ทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งตัว คือวันที่ในเอกสาร ทำไมเซ็นก่อนเขาเสียชีวิตแค่1 วัน เธอเงยหน้าขึ้น แต่สิ่งที่เธอเห็นคือสายตาของทนายอำนวย ที่เปลี่ยนจากเมตตาเป็นความว่างเปล่า เพราะเขาไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุ เสียงของเขาเบาแต่เฉียบคม เขาถูกวางยา เสียงหัวใจของอัญชลีดังก้องในอก มือเธอกำแฟ้มแน่นจนสั่น ห้องทั้งห้องเหมือนหมุนวนรอบตัวเธอ เธอพึมพำเสียงเบา แม่ผัวเกี่ยวข้อง ทนายอำนวยเงียบ แต่สายตาของเขาคือคำตอบทั้งหมด อัญชลีรู้ทันที สิ่งที่เธอสูญเสียไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากแผนที่วางไว้ล่วงหน้า และตอนนี้ เธอมีเพียงทางเดียวเท่านั้น ลุกขึ้น และต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของลูกและตัวเธอเอง อัญชลีลุกขึ้นจากเก้าอี้ ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่แววตาเศร้าสิ้นหวังอีกต่อไป แต่เป็นแววตาของคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย ขอบคุณค่ะทนาย แต่จากนี้ฉันจะไม่เงียบอีกแล้ว เธอก้าวออกจากห้องอย่างมั่นคง แม้หัวใจยังสั่น แต่ภายในกลับมีเปลวเพลิงของความกล้า ค่ำวันนั้น เธอจ้องมองหน้าลูกที่หลับอยู่ ใบหน้าน้อยๆไร้เดียงสา คือลมหายใจเดียวที่หล่อเลี้ยงเธอ อัญชลีเปิดโทรศัพท์ ค้นหาหมายเลขของตำรวจและนักข่าว เธอส่งสำเนาเอกสารที่ได้มา พร้อมแนบข้อความสั้นๆ ฉันมีหลักฐานการฆาตกรรมสามีฉัน ในอีกไม่กี่วัน ข่าวพาดหัวบนหน้าจอทีวีทั่วประเทศ แม่สามีร่วมมือทนายปลอมเอกสารลวงสะใภ้ออกจากบ้านเพื่อฮุบมรดก หน้าจอแสดงภาพแม่ผัวกำลังถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว สีหน้าไม่เหลือแม้แต่วี่แววของความสง่า เธอร้องไห้กรีดเสียง ฉันไม่ได้ทำ เขาเป็นลูกฉัน แต่พยานเอกสารไม่โกหก และคำให้การของคนในบ้าน ก็ยืนยันความจริงที่เธอพยายามซ่อนไว้ อัญชลียืนดูข่าวจากโทรศัพท์ น้ำตาเธอไหลแต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือน้ำตาแห่งการลุกขึ้น หลังจากถูกเหยียบย่ำจนแทบไม่เหลืออะไร ตอนนี้ เธอไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอคนนั้นอีกต่อไป แต่เป็นแม่ที่พร้อมปกป้องลูก ด้วยทุกอย่างที่เธอมี และเรื่องนี้ ยังไม่จบ เพราะมีอีกบางคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด คนที่อยู่เหนือแม่ผัว คนที่วางแผนทุกอย่างมาเป็นปี และตอนนี้ เธอกำลังตามรอย เพื่อเปิดโปงตัวการสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เงาที่เคยพรากครอบครัวเธอไป จะถูกลากออกมาให้เจอแสง ไม่ว่าจะต้องเจ็บอีกแค่ไหน เธอก็พร้อมเพื่อความยุติธรรมที่แท้จริงค่ำคืนนั้น อัญชลีนอนไม่หลับ ในหัวของเธอมีแต่ภาพของชายคนนั้น ชายแปลกหน้าที่เคยมาเยี่ยมบ้านก่อนสามีจะเสียชีวิตไม่กี่วัน เขาแต่งตัวดี ขับรถหรู พูดจาสุภาพแต่สายตาไม่เคยจริงใจ ตอนนั้นเธอไม่ทันสงสัย คิดว่าเป็นเพื่อนธุรกิจของสามี แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกัน เธอลุกขึ้นจากเตียง เปิดกล่องเอกสารเก่าๆ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อเจอรูปถ่ายเก่าที่สามีเคยซ่อนเอาไว้ ในรูปนั้น ชายคนนั้นยืนอยู่กับแม่ผัวของเธอ กำลังจับมือกันแน่น สีหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแปลกๆ ไม่ใช่แค่เพื่อนธุรกิจแน่ๆ เธอพึมพำกับตัวเอง วันรุ่งขึ้น อัญชลีเดินทางไปยังอำเภอ เพื่อขอเอกสารการทำธุรกิจย้อนหลังของสามี ภายในแฟ้มเอกสาร เธอเจอชื่อบริษัทหนึ่ง ที่สามีเคยถือหุ้นร่วมกับชายแปลกหน้าคนนั้น และมีชื่อของแม่ผัวร่วมอยู่ด้วย เธอนิ่งไปชั่วครู่ แล้วหยิบโทรศัพท์ ติดต่อไปยังนักข่าวที่เธอไว้ใจ เสียงปลายสายตอบรับอย่างตื่นเต้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ครอบครัวแล้ว มันคือการโกงระดับองค์กร นักข่าวนัดเธอที่สถานีโทรทัศน์ทันที เมื่อไปถึงเธอยื่นแฟ้มทั้งหมดให้ นักข่าวพลิกดูเอกสารอย่างรวดเร็ว แล้วเงยหน้าขึ้นด้วยสีหน้าเครียด ผู้ชายคนนี้คือเจ้าของบริษัทบังหน้า ที่เคยถูกสอบสวนเรื่องฟอกเงินเมื่อ3 ปีก่อน อัญชลีใจหายวาบ มือเธอเย็นเฉียบ แปลว่าสามีฉันอาจรู้เรื่องนี้ นักข่าวพยักหน้า และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่เขาถูกฆ่า คำพูดนั้น เหมือนระเบิดในใจเธอ เธอไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องภายในครอบครัว จะโยงไปสู่ขบวนการอาชญากรรมที่ใหญ่ขนาดนี้ นักข่าวหันมามองเธออีกครั้ง ถ้าคุณพร้อมจะเปิดโปงเรื่องนี้ เราจะช่วยคุณ อัญชลีมองรูปสามีในกระเป๋าสตางค์ก่อนจะพยักหน้าอย่างหนักแน่น ฉันจะไม่ถอย เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของมรดก แต่เป็นเรื่องของความจริง และความยุติธรรม ที่สามีของเธอไม่มีโอกาสได้พูด ChatGPT เซ1 สัปดาห์ต่อมา ข่าวสารเริ่มกระจายไปทั่วสื่อออนไลน์ อัญชลีกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่คนทั้งประเทศจับตามอง ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะนักสู้ เธอให้สัมภาษณ์กับรายการข่าวช่วงไพรไทม์ภาพของเธอนั่งกอดลูกบนโซฟา เล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงพลัง กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ฉันแค่ต้องการความยุติธรรม ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อสามีที่ตายไป และลูกที่ยังไม่รู้ว่าโลกนี้โหดร้ายแค่ไหน คลิปสัมภาษณ์ถูกแชร์ไปนับล้านครั้ง ชาวเน็ตเริ่มขุดคุ้ยข้อมูลบริษัทต้องสงสัย เอกสารหลุดภาพหลุด หลักฐานมากมายผุดขึ้นราวน้ำพุ แม่ผัวที่เคยยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุด ตอนนี้กำลังเผชิญกับแรงกดดันจากทุกด้าน เธอไม่ออกจากบ้าน ปิดโทรศัพท์ และเริ่มหวาดระแวงทุกเสียงเคาะประตู ส่วนชายแปลกหน้า หายตัวไป ไม่มีใครเจอเขา ไม่มีแม้แต่ร่องรอยในกล้องวงจรปิด แต่ตำรวจเชื่อว่าเขายังอยู่ในประเทศ และกำลังวางแผนบางอย่าง คืนหนึ่ง อัญชลีกลับมาจากสถานีข่าว ลูกของเธอหลับสนิทอยู่บนเบาะหลัง เธอขับเข้าซอยที่พักชั่วคราว ทันใดนั้น เธอรู้สึกได้ถึงสายตาบางอย่าง จ้องมองมาจากเงามืดของตึกเก่า เธอหยุดรถ มองไปรอบๆ ไฟถนนกระพริบเหมือนใจจะขาด เธอสูดหายใจลึก พยายามไม่ตื่นตระหนก แล้วค่อยๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่เมื่อเธอหันกลับไปดูเบาะหลัง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ลูกของเธอหายไป ไม่มีแม้แต่เสียงร้อง ไม่มีแม้แต่รอยเท้า อัญชลีเปิดประตูรถ วิ่งออกมาทั้งน้ำตา เสียงเธอร้องเรียกชื่อของลูกดังลั่นกลางซอย นาวา ลูกอยู่ไหน แม่อยู่นี่ ลมหายใจของเธอขาดห่วง เธอทรุดลงกับพื้น มองไปรอบตัวด้วยความตื่นกลัว ในเงามืดตรงมุมตึก มีเสียงฝีเท้าเบาๆ และเสียงใส่ยะยิ้มของใครบางคนดังขึ้น เธอเปิดเกมก่อนเองนะ งั้นก็อย่าหวังจะจบแบบสวยงาม เสียงนั้น เธอจำได้ดี มันคือเสียงของผู้ชายในรูปถ่ายคนนั้น ชายที่เธอเพิ่งเริ่มเปิดโปง และตอนนี้ เขาเริ่มตอบโต้ หัวใจของอัญชลีเต้นรัว เหมือนจะระเบิดออกจากอก เธอลุกพรวดขึ้น หันมองทุกทิศทาง เสียงฝีเท้าเงียบลง แต่บรรยากาศรอบตัวกลับหนักอึ้ง เงาสะท้อนจากหน้าต่างเก่าๆข้างตึก ทำให้ทุกอย่างดูบิดเบี้ยวและน่าหวาดหวั่น นาวา ลูกอยู่ไหน เธอตะโกนสุดเสียง น้ำตาไหลไม่หยุด มือของเธอสั่นจนจับโทรศัพท์แทบไม่อยู่ แต่ทันใดนั้น หน้าจอโทรศัพท์ก็สว่างวาบ ข้อความไม่รู้จักปรากฏขึ้น อย่าติดต่อใครถ้าอยากเจอลูกอีก มือเธอชา หัวใจร่วงวูบไปที่ตาตุ่ม เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากเงาด้านหลัง เธอหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมพัดใบไม้กรอบๆปลิวว่อน อัญชลีเริ่มหอบหายใจ เธอพิงกำแพงตึกเก่า กดเบอร์ฉุกเฉินทันทีแม้มือจะสั่น เสียงปลายสายรับ ตำรวจสถานีเขตบางนายินดีให้บริการครับ เธอกลั้นหายใจ ก่อนจะพูดรวดเร็วด้วยเสียงที่สั่นเครือ ลูกของฉันถูกลักพาตัว ฉันรู้ว่าใครทำ เขากำลังจะฆ่าเราทั้งคู่ เจ้าหน้าที่รับเรื่อง ขอให้เธออยู่ในที่ปลอดภัย และส่งตำแหน่งทันที เธอพยายามสงบสติ เดินเข้าไปในตึกใกล้ๆที่มีแสงไฟ รปภ.ที่นั่นเห็นเธอท่าทางแปลกๆ รีบเข้ามาถาม คุณผู้หญิงเป็นอะไรครับ ช่วยโทรหาตำรวจ ลูกฉันหาย มีคนตามฆ่าฉัน รปภ.เบิกตากว้างรีบพาเธอเข้าไปด้านใน ล็อกประตูอย่างแน่นหนา และเปิดกล้องวงจรปิดย้อนหลังทันที ภาพที่ปรากฏบนจอทำให้เธอต้องยืนตัวแข็ง ชายคนนั้น เดินเข้ามาใกล้รถเธอ เปิดประตูอย่างนิ่งสงบ แล้วอุ้มลูกของเธอออกไป เหมือนเป็นเรื่องปกติ ไม่มีเสียงไม่มีการดิ้นไม่มีความรีบร้อน เหมือนเขารู้ว่า เวลาทุกวินาทีอยู่ในการควบคุมของเขา เธอกำมือแน่น ริมฝีปากสั่นระริก ฉันจะไม่ยอมแพ้ เขาเอาทุกอย่างไปจากฉันไม่ได้อีกแล้ว ในตอนนั้นเอง โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง สายวิดีโอคอลจากเบอร์ไม่รู้จัก เธอกดรับทันที ภาพที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คือลูกของเธอนั่งอยู่ในห้องมืด มือถูกมัดแต่ตายังลืมอยู่ แล้วใบหน้าของชายคนนั้นก็ปรากฏขึ้น ใกล้ๆ กล้อง ยิ้มเย็นเยียบ เรามาเล่นเกมกันเถอะอัญชลี เดิมพันคือชีวิตของลูกเธอ เสียงวิดีโอตัดไป หน้าจอกลับเป็นความมืดสนิท อัญชลีจ้องโทรศัพท์แน่น ลมหายใจติดขัด แต่ในใจเธอกำลังลุกเป็นไฟ เธอรู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่การฆาตกรรม ไม่ใช่แค่การล้างมรดก นี่คือเกมของคนบ้าอำนาจ และเธอ จะสู้ให้ถึงที่สุดอัญชลียืนตัวสั่น แต่ดวงตาของเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป เธอกัดฟันแน่น เสียงในหัวพูดเพียงประโยคเดียว ถ้าจะช่วยลูกฉันต้องหยุดกลัว เธอหันไปหารปภ.ขอช่วยเปิดกล้องถนนหน้าตึกย้อนหลังต่ออีก15 นาทีค่ะ เสียงเธอหนักแน่นจนคนฟังต้องรีบทำตาม ภาพจากกล้องแสดงให้เห็น รถตู้สีดำไม่ติดป้ายทะเบียน แล่นออกจากซอยอย่างช้าๆ แล้วเลี้ยวซ้ายหายไปในเงามืด อัญชลีรีบถ่ายภาพหน้าจอ แล้วส่งให้ตำรวจพร้อมตำแหน่ง ภายในเวลาไม่นาน สายสืบได้รับคำสั่งด่วน เริ่มกระจายตรวจจุดกล้องจราจรทุกแยก ในขณะเดียวกัน อัญชลีโทรหานักข่าวอีกครั้ง คุณนินจำที่เคยถามฉันไหม ว่าฉันกล้าพอไหม เธอพูดด้วยเสียงนิ่ง ตอนนี้ฉันไม่ใช่แค่กล้า แต่ฉันพร้อมลากทุกคนที่อยู่เบื้องหลังลงนรกไปด้วยกัน นักข่าวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ ผมจะไลฟ์สดคืนนี้เลย คุณพร้อมจะเปิดหน้ากล้องไหม อัญชลีหลับตา ภาพลูกน้อยในวิดีโอลอยเข้ามาในหัว มือที่เล็กๆถูกมัดไว้กับเก้าอี้ แววตาตื่นกลัวที่ไม่สมควรมีในวัยเท่านั้น ฉันพร้อม คืนนั้น ทั้งประเทศจ้องหน้าจอ อัญชลีนั่งอยู่ใต้แสงไฟสตูดิโอ เธอเล่าเรื่องทั้งหมด ชื่อผู้เกี่ยวข้อง เอกสาร หลักฐาน รูปถ่าย แม้กระทั่งคลิปข่มขู่ที่ได้รับ น้ำเสียงของเธอไม่สั่นแม้แต่นิด แต่สายตาเต็มไปด้วยเพลิงของความเป็นแม่ ผู้ชมบางคนเริ่มร้องไห้ บางคนลุกขึ้นยืนปรบมือให้หน้าจอ ขณะเดียวกัน ตำรวจได้รับเบาะแส รถตู้สีดำคันนั้น เพิ่งเข้าไปในโกดังร้างชานเมือง ที่เชื่อมโยงกับบริษัทบังหน้าของชายแปลกหน้าคนนั้น หน่วยปฏิบัติการพิเศษเคลื่อนตัวทันที อัญชลีรับสายจากเจ้าหน้าที่ เราพบเป้าหมายแล้วครับ แต่ยังไม่มีเสียงของเด็ก คุณช่วยยืนยันได้ไหมว่าที่นั่นคือที่เดียวกับในวิดีโอ เธอเปิดภาพวิดีโออีกครั้ง ซูมดูผนังด้านหลัง ลายอิฐผิวแตกร้าวและโลโก้เก่าๆที่เห็นแวบเดียว ใช่ที่นั่นแหละค่ะ ช่วยลูกฉันด้วย เสียงในสายตอบรับ แล้วเงียบไป อัญชลีนั่งกอดอกรอฟัง วินาทีที่เงียบ ยาวนานเหมือนทั้งชีวิต แล้วสายก็ดังขึ้นอีกครั้ง เด็กปลอดภัยครับ เราพบเขาถูกซ่อนอยู่ในห้องลับ และเราจับตัวชายคนนั้นได้แล้ว อัญชลีปล่อยโทรศัพท์ร่วงลงพื้น เธอร้องไห้ออกมา แต่มันไม่ใช่น้ำตาของความกลัว มันคือเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เอาชนะปีศาจด้วยหัวใจของแม่ แต่มันยังไม่จบ เพราะชายคนนั้น ในขณะที่ถูกใส่กุญแจมือ ยังยิ้ม ยิ้มเหมือนผู้ชนะ เธอคิดว่าเธอชนะแล้วเหรอ เขากระซิบกับตำรวจ เธอยังไม่รู้เลยว่าใครอยู่เบื้องหลังฉัน และเมื่ออัญชลีรู้ว่า คนที่อยู่ข้างหลัง ไม่ใช่แค่แม่ผัว ไม่ใช่แค่ทนาย แต่เป็นเครือข่ายนักการเมืองระดับประเทศ เกมนี้ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นคืนเดียวกันนั้น ในขณะที่อัญชลีกำลังกอดลูกไว้แน่นในห้องพักโรงพยาบาล โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง ไม่ใช่สายจากตำรวจ ไม่ใช่นักข่าว แต่เป็นเบอร์ส่วนตัวของสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว เธอเบิกตากว้าง มือสั่นจนแทบกดรับไม่ติด แต่ในที่สุดเธอก็กดตอบ เสียงจากปลายสายไม่พูดอะไร มีเพียงลมหายใจเบาๆและเสียงคลื่นรบกวน เธอพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงแผ่ว ใครคุณเป็นใคร จากนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ชัดเจน หนักแน่น อย่าไว้ใจใครแม้แต่ตำรวจที่คุณคิดว่าอยู่ข้างคุณ สายตาเธอหันไปมองเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่หน้าห้อง เธอเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ปลายสายพูดต่อ คนที่ฆ่าฉันไม่ได้อยู่แค่ในบ้าน มันอยู่ในรัฐ ในบริษัท และแม้แต่ในสื่อที่เธอให้สัมภาษณ์ไปเมื่อคืน อัญชลีตัวแข็ง เธอเริ่มมองโลกเปลี่ยนไป ทุกคนอาจเป็นศัตรู ทุกความช่วยเหลืออาจเป็นกับดัก เสียงในสายพูดต่อ ถ้าเธอยังรักลูก พาเขาออกไปจากเมืองนี้คืนนี้เลย ก่อนที่พวกมันจะทำในสิ่งที่ฉันไม่มีวันปกป้องเธอได้อีก แล้วสายก็ตัดไป เธอพยายามโทรกลับ แต่เบอร์นั้นหายไปจากประวัติทันที เหมือนไม่เคยมีอยู่ เธอกอดลูกแน่นขึ้น มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นชายคนหนึ่งสวมเสื้อเชิ้ตขาวยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน เขามองขึ้นมาที่หน้าต่างเธอ แม้จะมืดแต่เธอรู้สึกได้ว่าเขากำลังยิ้ม เธอรีบปิดม่าน หอบหายใจหนัก แล้วหยิบกระเป๋า ใส่ของจำเป็นสำหรับลูกและตัวเอง เธอรู้แล้ว ว่าเรื่องนี้ไม่มีคำว่าพอ ไม่มีคำว่าปลอดภัย จนกว่าจะรู้ว่าใครคือศีรษะของอสูรที่ซ่อนอยู่ในเงามืด อัญชลีไม่ได้หนี แต่เธอกำลังวางแผนใหม่ เพื่อกลับมาอีกครั้ง คราวหน้า ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะนักล่า และเธอจะลากตัวทุกคนที่เกี่ยวข้อง มาเผชิญหน้ากับความจริง ด้วยมือของเธอเอง หลายเดือนผ่านไป เมืองทั้งเมืองเหมือนเปลี่ยนไปโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว ข่าวเรื่องคดีอัญชลีเงียบหายจากสื่อ ชื่อของเธอถูกลบจากกระแส เหมือนทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ในโลกใต้ดินของข้อมูล มีบางสิ่งค่อยๆ ขยับ แฟ้มลับจำนวนมากถูกส่งให้เจ้าหน้าที่ระดับสูง พร้อมเอกสารที่เชื่อมโยงนักการเมือง บริษัทใหญ่ และเงินท่อนับพันล้าน เอกสารทั้งหมดลงชื่อผู้ส่งว่า แม่ผู้ไม่ยอมแพ้ อีก2 สัปดาห์ถัดมา เจ้าหน้าที่ปปช.และตำรวจชุดพิเศษ เข้าตรวจค้นบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง และจับกุมนักการเมืองระดับรัฐมนตรีกลางรายการถ่ายทอดสด สังคมสั่นสะเทือน ชื่อของผู้ต้องหาคือคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลังชายลึกลับ และเป็นเจ้าของบริษัทที่สามีของอัญชลีเคยทำงานให้ อัญชลีไม่ได้ปรากฏตัวในสื่ออีก ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน แต่วันหนึ่งที่ต่างจังหวัดเงียบสงบ ครูสาวคนหนึ่งพาลูกชายตัวน้อยเดินเข้าโรงเรียน แม่ครับทำไมเราต้องย้ายที่อยู่ตลอด เด็กชายถามด้วยดวงตาใสซื่อ หญิงสาวยิ้ม ลูบผมลูกเบาๆ เพราะบางคนยังตามล่าเราอยู่ไงลูก แต่แม่จะไม่กลัวอีกแล้ว แม่แค่เลือกจะให้ลูกได้โตในที่ที่ปลอดภัย เด็กชายยิ้มรับ และวิ่งเข้าโรงเรียนอย่างร่าเริง เธอยืนมองลูกอยู่พักหนึ่ง ลมหายใจลึกและหนัก แต่เต็มไปด้วยความสงบ ในมือของเธอ ยังคงสวมแหวนแต่งงานเก่าๆ เป็นเพียงเครื่องเตือนใจถึงอดีตที่ไม่อาจลืม และคำสัญญาที่เธอให้ไว้กับสามี ฉันจะไม่ปล่อยให้ลูกเราอยู่ในโลกที่ไม่ยุติธรรม และฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อปกป้องเขา เธอหันหลังกลับ เดินออกไปช้าๆ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนยามเช้า และเสียงหัวเราะของเด็กๆ เรื่องราวของอัญชลีอาจไม่มีวันถูกรู้ทั้งหมด แต่สำหรับเธอ การได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระกับลูก คือชัยชนะสูงสุดในเกมแห่งอำนาจและการหักหลังนี้ จบบริบูรณ์